พี่เรียวคะ เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่หนูขี่รถลงจากเขาค่ะ นะฮะก็คือหนูกลับบ้านที่ป่าเกี๊ยะค่ะ ซึ่งมันก็เป็นช่วงค่ำแล้วในตอนนั้นนะฮะน้องก็บอกว่าแบบนั้นคือก็มีหนูหนึ่งคันนะฮะแล้วก็มีน้องขี่อีกหนึ่งคันนะฮะ ที่นั่นก็ เรียกว่าตอนที่ขี่ไปมันก็เริ่มที่จะ มืดแล้วนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าณตรงนั้นเนี่ยต้องบอกนะว่า คือคำว่าหัวค่ำเนี่ยมันมืดสนิทเลย นะฮะมันมืดสนิทแล้วค่ะ แล้วคราวนี้ด้วยหนทางที่มันคดเคี้ยว นะฮะแถมบางช่วงมันก็เป็นโค้งชัน ก็ปรากฏว่ารถของหนูนั้น นะฮะปรากฏว่ารถของเอ่อรถของน้องนะฮะรถของน้องของติ๊กเขาเนี่ย หัวเทียนมันน่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าก่อนเครื่องมันจะดับนะเสียงมันจุดระเบิดดังลั่นป่าเลยค่ะ นะฮะ อืมหัวเทียนบอดใช่ไหมฮะ คราวนี้ก็จอดกันข้างทาง ก็เรียกว่าก็มีกันแค่เราสองคนแหละค่ะเพราะว่าณตรงนั้นเนี่ย นานๆจะมีชาวบ้านผ่านมาสักทีนึงก็คงจะไม่คือน้องเป็นคนในพื้นที่เขาคงจะรู้อะไรประมาณไหน ติ๊ดบอกว่าไฟฉายก็ไม่มีนะนะฮะคือเราไม่ได้มีหรอกไฟฉายที่จะติดรถมอเตอร์ไซค์นะก็มีเพียงแค่โทรศัพท์นี่แหละค่ะแต่หนูก็ใช้สตาร์ทรถของหนูเนี่ยเอาไฟรถของหนูเนี่ยส่อง ส่องด้วยแล้วก็ใช้ไฟจากโทรศัพท์ด้วย นะโชคดีนะฮะ ตรงที่ว่า น้องของหนูนั้นมันมีหัวเทียนสำรอง นะครับ แต่ต้องบอกว่า ในป่าตรงนั้นทั้งเงียบทั้งเย็นแถมเวลาลมพัดเนี่ยต้นไม้เนี่ยมันไหวจนหลอนเลยนะฮะ ในขณะเดียวกันนะน้องติ๊ดเขาก็บอกว่าในขณะเดียวกัน น้องหนูเนี่ยมันก็มาพูดถึงรายการของพี่เรียว มันก็ถามว่าหนูฟังบ้างไหม หนูก็บอกว่า ก็ก็ฟังเพราะที่ร้านก็เปิดอยู่นะ นะฮะคือ น้องเขาบอกว่า หนูทำงานที่เซเว่นค่ะนะฮะ โอ้โหพี่เรียวคือมันก็บิ้วซะหนูกลัวเลย นะฮะ ผ่านไปได้พักใหญ่ นะน้องเขาบอกว่าผ่านไปได้พักใหญ่นั้นเราก็ไปกัน นะฮะรถเราก็ไปกันต่อได้ หนูลืมบอกไปนะฮะว่า เราขี่ตรงเนี้ยนะฮะมีกันแค่สองคนจริงๆไม่มีคนอื่นเลยแล้วไปแบบใจหลอนๆนะฮะ เพราะว่าพอมันพูดถึงตรงเนี้ย หนูวอกแวกค่ะ ติ๊ดบอกว่าจากนั้นเราก็ขี่กันด้วยความชำนาญนะเพราะเส้นทางนี้เราก็ขี่กันมาตั้งแต่เด็กๆนะแต่ก็มันก็ไม่เร็วมาก เพราะตอนนั้นดูนาฬิกาแล้วเนี่ยมันก็ประมาณนะสองทุ่มนะสองทุ่มละค่ะ แล้วคราวนี้ พอลงโค้งใหญ่ พี่เรียวคะ ในขณะที่หนูกำลังนะฮะปล่อยรถลงตรงโค้งใหญ่ ปรากฏว่า ต้องสะดุ้งเฮือกเลยฮะ ติ๊ดบอกว่าหนูสะดุ้งเฮือกเลยค่ะพี่เรียว แล้วก็ผ่อนคันเร่งลงทันที เพราะ ภาพที่เพิ่งผ่านหนูไป นะเพียงชั่ว ไฟหน้ารถส่องผ่านไปนั่นก็คือเป็นภาพของเงาดำฮะเป็นเงาดำของคน นะเป็นเงาดำดำของคนที่เดินหายเข้าไปในตอไม้ ซึ่งตอไม้เนี้ยมันมีลักษณะเหมือนโดนไฟไหม้หรือว่าโดนฟ้าผ่าก็ไม่รู้นะฮะ หนูชะลอรถ จนน้องจนน้องเนี่ยมาเทียบนะฮะแล้วก็ถามหนูว่าเมื่อ เอ่อแล้วหนูก็เลยถามน้องไปว่าเมื่อกี้เห็นไหม น้องก็เลยถามว่าอะไร หนูก็เลยบอกว่าเอ้า ก็เป็นเรื่องเป็นภาพของคนที่เดินหายไป นะฮะเมื่อกี้เป็นภาพเงาดำที่เดินหายเข้าไปที่ตอไม้ไง นะฮะตอไม้นู่นน่ะ ก็ชี้ไปปุ๊บปรากฏว่า น้องหนูฮะ น้องหนูมันหักหัวรถขี่กลับไปดูฮะ ติ๊ดบอกหนูก็ห้ามมาแล้วนะแล้วหนูก็หักหัวรถนะขี่ตามน้องไปค่ะ ไปวนดูใกล้ๆ ก็ไม่มีอะไร จนกระทั่งฮะคุณผู้ฟังครับ ติ๊ดบอกว่า จนกระทั่ง เราขี่รถกลับมาถึงบ้านฮะ พี่เลียวคะ พ่อหนูเนี่ย พ่อหนูเนี่ยออกมาคอยนอกบ้านเลยเพราะมันผิดเวลา แล้วพ่อก็ ยิงปืนขึ้นฟ้าฮะโอ้โหผิดเวลาถึงก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเลยเหรอ น้องบอกว่า เอ่อติ๊ดบอกงี้ฮะแล้วพ่อก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนูกับน้องเลยต้องหยุดรถเลยค่ะ คือเราจะรู้กันค่ะพี่เลียวว่าถ้าเมื่อไหร่มีการยิงปืนเมื่อนั้นจะมีบางสิ่งที่ผิดปกติ พ่อตะโกนถามหนูว่าไปแวะไหนกันมา หนูก็บอกว่าน้องรถเสีย แล้วพ่อก็เลยตะโกนถามถามน้องว่า แล้วที่แวะเอ่อแล้วมีแวะที่ไหนอีกหรือเปล่า น้องก็บอกไปว่าก็มีก็ไปวนตรงต้นไม้ดำตอไม้ดำนะฮะไปวนตรงตอไม้ดำฮะ พอเลย น้องบอกอย่างนี้ฮะ จากนั้นฮะพ่อฮะพ่อก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน นะฮะ พ่อก็เลยเดินเข้าไปในบ้านคือตราบใดที่พ่อยังไม่สั่ง นะฮะพ่อยังไม่สั่ง ก็ห้ามลงรถค่ะ นะฮะสักครู่หนึ่งนะฮะพ่อก็ออกมาพร้อมกับเอาด้ายแดงกับไม้เรียวออกมา โอ้โห พี่เรียวคะถึงวินาทีนั้นเนี่ย หนูคิดในใจโดนแน่ๆ พ่อก็เดิน นะเดินมาที่รถของน้องแล้วก็เอาไม้เรียวนี่แหละค่ะ พี่เรียวคะพ่อเอาไม้เรียวนั้นฟาดไปที่เบาะหลัง ฟาดไปที่เบาะหลังรถของน้องสามทีฮะ พ่อฟาดไปสามทีจากนั้นพ่อก็เอาด้ายแดงผูกที่รถ แล้วก็จูง พร้อมกับบอกทุกคนเข้าบ้านได้ หลังจากที่เข้าบ้านไปแล้วฮะคุณผู้ฟังครับ หนูก็ใจเสียติ๊ดบอกว่าหนูก็ใจเสียน้องมันก็งงๆพ่อก็บอกว่า ไม้ต้นนั้นมีสิ่งไม่ดีอยู่ เมื่อก่อนนั้นมีคนตายตรงนั้นฮะ มันเป็นที่ที่เขาอาศัย คราวหน้าถ้าเห็นอะไรอย่าทักอย่าทำเด็ดขาด โอ้ยน้องบอกโอ้ยฟังแล้วขนลุกเลยพี่เลียว เนี่ยฮะเรื่องราวของน้องติ๊ดก็มีอยู่เท่านี้ฮะ นั่นคือสิ่งที่น้องเขาเจอ คือเรื่องแบบนี้ อืมคือไอ้เรื่องที่มีอะไรตามมาเนี่ยเคยเจอแต่เรื่องที่ เอาไม้เรียว นะฮะ ผมเข้าใจนะว่าน่าจะเป็น ประเภทที่ อาจจะเป็นหมอหมอบ้านนะหมอผีประจำหมู่บ้านที่เขาใช้กันหรือเปล่านะฮะ เออหรือไม่ก็น่าจะเป็นที่เขาลงคาถาอาคมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะพ่อถึงเอามานะส่วนด้ายแดงอะพอจะรู้ฮะเพราะเพราะจูงชักลากตรงนี้ฮะเข้า นะฮะเข้าบ้าน นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวฮะ โอ้ขอบพระคุณกับประสบการณ์ใหม่ที่น้องส่งมาให้ฮะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่ได้ผิดพลาดพลั้งไปต้องขออโหสิกรรมมาณที่นี้นะครับไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนานะครับ